อ่ะทีนี้ เรามาเรียนกันเรื่องโซเดียมนะคะ ก่อนอื่น สวัสดีค่ะดิฉันพยาบาลขวัญล่าเขียววิไลนะคะ เป็นพยาบาลประจำคลินิกนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องโซเดียมนะคะ โซเดียมภัยที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ โซเดียมนะคะ เป็นเกลือแร่หนึ่งในหลาย ๆ เกลือแร่นะคะ ที่ใช้ในการดำรงชีวิตของเรา เขาจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่ออยู่ในระดับที่ปกติไม่น้อยเกินไม่มากเกินนะคะ องค์การอนามัยโลกเขาระบุว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรบริโภคหรือรับโซเดียมไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมหรือ สอง กรัม ถ้าจะเทียบนะเกลือแกง หนึ่ง ช้อนชานะคะ ในเกลือขาวๆเนี่ยเขาจะมีโซเดียม กับมีคลอไรด์อยู่ เรานับแต่โซเดียมนะคะ นับแต่โซเดียมเราไม่นับคลอไรด์นะคะ ถ้าเกลือแกงเนี่ยประมาณ หนึ่ง ช้อนชาก็จะได้โซเดียมประมาณสัก สองพัน มิลลิกรัมนะคะ แต่ถ้าใครเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ เขาแนะนำว่าควรจำกัดโซเดียมให้เข้มงวดนิดนึงสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวัน แต่เราอาจจะใช้ชีวิตยากไปนิดนึง เพราะว่าอาหารมันจะจืดๆกินจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ สักประมาณ สองพัน กำลังดีนะคะ ทีนี้มาดูว่าสัญญาณอะไรบ้างหน้าที่บ่งบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องโซเดียมสูงนะคะ อันแรกเลยปากแห้งคอแห้งนะคะ พอโซเดียมในเลือดสูงปุ๊บสมองจะสั่งการแล้วว่าให้เราหิวน้ำนะคะ เพื่อเอาน้ำไปเจือจางโซเดียมในเลือดเรา อันที่สองหน้าบวมตัวบวม เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่ร่างกายมีโซเดียม เขาจะดึงน้ำเข้าไป ตรงไหนมีโซเดียมตรงนั้นมีน้ำนะคะ ก็เลยทำให้เรามีบวมบางคนบวมหน้าบวมขาบวมเท้าอะไรพวกนี้นะคะ หรือความดันสูงนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเข้าไปในปริมาณมากๆ เพื่อไปเจือจางโซเดียมนะคะ พอน้ำในเส้นเลือดเราปริมาณมากความดันในเลือดเราก็จะสูงขึ้นนะคะ เหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเพราะว่าร่างกายขาดน้ำมันมีการดึงน้ำไปเจือจางโซเดียมนะคะทำให้ขาดน้ำแล้วก็ปัสสาวะบ่อยเพื่อพยายามขับโซเดียมส่วนเกินออกมา ถ้าเรามีอาการอย่างน้อยสักสามข้อขึ้นไปเนี่ย เอ๊ะ เรามีอาการของโซเดียมเกินหรือเปล่านะคะนะสามข้อนี้นะ อย่างน้อยสามข้อ อ่ะทีนี้ต่อไปโซเดียมมันอยู่ในไหนบ้าง จริงๆในอาหารธรรมชาติเขาก็มีโซเดียมในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อไหร่เอาอาหารนั้นมาแปรรูปแปรสภาพใส่การปรุงแต่งเข้าไปโซเดียมจะเพิ่มขึ้น โดยทั่วไปในอาหารธรรมชาติเขาจะมีโซเดียมอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อไหร่เอามาปรุงให้เป็นอาหารพร้อมกิน อาหารแปรรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูป โซเดียมจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เยอะสุดก็คือเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำแบบก้อนแบบผงนะคะ ที่ตอนนี้เราสะดวกใช้มากมายเลยนั่นนะปริมาณโซเดียมค่อนข้างเยอะ ทีนี้จะมายกตัวอย่างฉลากโภชนาการนะคะ อันบนนี้นะ เราน่าจะคุ้นกันอยู่สี่แท่งนี้นะคะ เป็นฉลากของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซอง ถ้าเราดูที่ริมเนี่ยแท่งที่อยู่ริมนี้คือปริมาณโซเดียมนะคะ นี่หนึ่งซองนะ มีโซเดียม หนึ่งพัน สองร้อยยี่สิบ โควต้าเราเท่าไหร่คะต่อวัน สองพัน แล้ววันหนึ่งเรากินแค่บะหมี่ซองเดียวไหมไม่เรากินเยอะกว่านั้นเรามีโอกาสได้รับโซเดียมเกินโควต้าและบางทีบะหมี่เราเอามาปรุงเรามีการเติมนู่นเติมนี่ใส่เข้าไปอีกนะคะเราก็มีโอกาสได้รับโซเดียมเยอะขึ้นเกินเกณฑ์ที่เขากำหนดนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างฉลากของซอสนะคะนี่เป็นซอสมะเขือเทศชนิดหนึ่งนะคะพอพลิกดูปุ๊บเห็นว่าหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมีโซเดียมอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม นะคะบางทีเราไม่ได้กินแค่ช้อนเดียวนะคะเรากินเยอะกว่านั้นเราก็มีโอกาสได้รับโซเดียมเกิน ปริมาณที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะอ่ะทีนี้มาดูอาหารอะไรบ้างนะที่มีปริมาณโซเดียมสูงนะคะนี่ตามออของโรงพยาบาลจุฬานะคะเขา จัดแจงมาให้ดูแล้วว่าอะไรที่โซเดียมสูงนะคะอันแรกเลยอาหารที่ใส่ผงชูรส นะคะพวกซุปเครื่องปรุงต่างๆที่เป็นก้อนเป็นผงนะคะหนึ่งก้อนในน้ำซุปหนึ่งถ้วยหนึ่งชามเลยเนี่ยนั่นโซเดียมเยอะมากเลยอันที่สองเนื้อสัตว์แปรรูปไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกหมูยอกุนเชียงเนื้อสัตว์ลมควันนะคะอันที่สามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันที่สี่ขนมอบกรอบไม่ว่าจะเป็นคุกกี้แครกเกอร์ต่างๆเพราะมันมีการใส่ผงฟูผงฟูก็เป็นโซเดียมรูปแบบหนึ่งนะคะเครื่องปรุงต่างๆนะคะไม่ว่าเป็นน้ำปลาซีอิ๊ว ต่างๆนะคะนะกระปงกะปิอะไรพวกนี้จะเป็นอาหารไทยที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะคะก็จะโซเดียมเยอะ ต่อไปก็คืออาหารกระป๋องแล้วก็อันต่อไปก็คืออาหารที่ใส่สารกันบูดนะคะตามขั้นบันไดนี้ไปเลยนะคะนี่เขาจัดหมวดหมู่แล้วว่าเป็นอาหารที่มีโซเดียมสูงสังเกตไหมคะไม่ใช่อาหารธรรมชาติเลย เป็นอาหารที่แบบสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปแล้วก็เป็นเครื่องปรุงซะส่วนใหญ่ทีนี้อันเนี้ยเขาจัดเป็นเจ็ดขั้นบันไดว่าอะไรบ้างโซเดียมสูงทีนี้เรามาดูฝั่งนี้โซเดียมแฝงโซเดียมแฝงคืออะไรโซเดียมแฝงนี่คือบางทีรสชาติอาจจะไม่เค็มนะแต่องค์ประกอบทางเคมีเขามีโซเดียมประกอบด้วยซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในอาหารแปรรูปอันแรกเลยก็คือตัวที่เจอในไส้กรอกหมูยอกุนเชียงต่างๆที่ทำให้สีมันสวยๆเนื้อนุ่มๆถนอมอาหารไม่ให้ไส้กรอกมันบูดเน่าไม่ไม่ให้แบบมันขายไว้ได้นานๆนะคะนะตัวที่ทำให้แบบเนื้อข้างนอกอร่อยกรุบๆข้างในนุ่มๆนะคะกินแล้วละมุนลิ้นอันต่อมาก็คือ ตัวที่ทำให้คุกกี้ขนมต่างๆอร่อยกรอบนะคะผงฟูที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยผงฟูคือหนึ่งในโซเดียมตัวหนึ่งถ้าไม่ใส่ขนมก็จะไม่อร่อยมันก็จะกระด้างกระด้างนะคะแต่ถ้ากินพวกนี้เยอะเราก็มีโอกาสได้รับโซเดียมเกินอันต่อไปก็คือ ตัวที่ใส่ในเพื่อถนอมอาหารเช่นน้ำผลไม้กระป๋องน้ำผลไม้กล่องนะคะนะพวกนี้ถ้าไม่ใส่ปุ๊บจะทำให้จุลินทรีย์ไปทำให้อาหารบูดเน่านะคะนะเราเลยต้องใส่ตัวนี้ไปอันต่อมาก็คือตัวที่ทำให้ ชีสเนย โยเกิร์ตคงรูปคงร่างนะคะ ไม่ให้มันบูดเสียทำให้โยเกิร์ตเนื้อละมุนนะคะ กินอร่อย อันต่อมาก็คือชาไข่มุกนะคะ ชาไข่มุกไอศครีม ถ้าไม่ใส่พวกนี้นะ เนื้อจะไม่หนืดไม่ข้นนะคะ ไอศครีมนี่คือเขาทำมาจากนมเนาะ ถ้าไม่ใส่โซเดียมตัวนี้ไป มันจะเป็นนมเหลวๆ พอใส่ปุ๊บมันจะจับกันเป็นก้อน กินแล้วอร่อยลิ้น โอ้ กินได้เป็นถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ไอศครีม หวานอร่อยชื่นใจ ชาไข่มุกเคี้ยวหนุบๆ ไอตัวที่เคี้ยวหนุบๆตัวนั้นนะคะ เป็นโซเดียมรูปแบบหนึ่งนะคะ และต่อมาคือ ไอ้นี่ตรงไปตรงมาเลยเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่มีรสชาติเค็มๆนะคะ อย่างเช่นซีอิ๊ว อันนี้ผงปรุงรสที่เป็นก้อนๆนะคะ อันนี้เกลือนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนี้เนี่ย เป็นโซเดียมแฝงนะคะ แฝงอยู่ในอาหารแปรรูปอาหารกึ่งสำเร็จรูปอาหารพร้อมกินต่างๆนะคะ ถ้าเรากินอาหารเหล่านี้เยอะๆบ่อยๆกินเป็นประจำ ก็จะทำให้เราได้รับโซเดียมเกินนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อจะลดโอกาสการติดการกินเค็มนะคะ อันแรกเลย ถ้าเราจะซื้ออาหารสำเร็จรูปพร้อมกินนะคะ ซึ่งปัจจุบันมันเลือกไม่ได้ มันพร้อมกินนะ ไปหยิบง่ายเลย หยิบปุ๊บให้เขาอุ่นได้เลย พลิกฉลากดูนิดนึงว่าหนึ่งห่อหนึ่งถุงหนึ่งชิ้นนั้นมีโซเดียมเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้เลือกให้มันมีโซเดียมน้อยที่สุดนะคะ อันที่สองเครื่องปรุงที่อยู่บนโต๊ะไม่จำเป็นต้องใช้ทุกครั้งก็ได้ อาหารไทยเนาะ โต๊ะอาหารเครื่องปรุงเป็นพวงเลยนะคะ เยอะแยะมากมายเลย มีทั้งเครื่องปรุงของไทยและมีเครื่องปรุงของฝรั่งปนๆกันด้วยนะคะ อันที่สามถ้าจะปรุงจริงๆนะ ชิมดูก่อนว่าอาหารที่เขาปรุงมาให้เรากินน่ะ รสชาติพอไหวไหม ถ้าไหวก็ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงนี้เพิ่มนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเราจะปรุงปรุงนิดนึง ปรุงให้น้อยที่สุดนะคะ อันต่อมาฝึกลูกๆหลานๆไม่ให้ติดการกินเค็มนะคะ เอ่อ จะฝึกเขาตรงนี้คือ สิ่งที่เด็กจะทำให้ติดเค็มได้ง่ายๆคือขนมถุง เพราะว่ากินแล้วมันจะอร่อยหมดถุงหนึ่งต่อถุงสองต่อถุงสามบางทีคุณตาคุณยายกินเป็นเพื่อนหลานๆด้วยแล้วก็จะมีโอกาสได้รับโซเดียมเกินนะคะ อันต่อมาน้ำจิ้มน้ำพริกพริกเกลือต่างๆนะคะ กินได้แต่แต่พอไม่ต้องจิ้มเยอะนะคะ อันต่อมาบางคนถ้าเคยทำอาหารนะ เดี๋ยวเมื่อก่อนต้มยำเครื่องเป็นฟ่อนขนาดนี้ ปัจจุบันต้มยำเหลือก้อนแค่นี้นะคะ ถ้าเคยกินรสชาติจะเทียบกันดูว่าไอ้ที่เป็นใช้สมุนไพรรสชาติจะอร่อยกว่ากลมกล่อมกว่า แต่มันปรุงยากกว่านะคะนะซุปก้อนใส่ไปเลยก้อนนึงแล้วก็ปรุงนิดหน่อยแต่รสชาติจะแตกต่างกัน แล้วก็โซเดียมจะแตกต่างกันด้วย เพราะสมุนไพรต่างๆนี้มันทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อม เราจะใส่เครื่องปรุงเข้าไปนิดนึงก็จะแซ่บแล้วนะคะ อันต่อมาถ้าจะกินผักผลไม้กินแบบสดๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปกินที่อัดใส่กระป๋องใส่กล่อง เพราะพวกนั้นน่ะมันมีสารกันบูด สารกันบูดก็เป็นโซเดียมตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะนะ ทีนี้มาดู ฝั่งนี้การจิ้มน้ำจิ้มนะคะจิ้มระดับไหนได้โซเดียมเท่าไหร่เมืองไทยเป็นเมืองน้ำจิ้มเมืองน้ำพริกเนาะเยอะมากเลยน้ำพริกมีตั้งแต่เหนือจดใต้เลยนะคะแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะนะ แล้วเราไปกินอาหารเนาะถ้าไม่จิ้มน้ำจิ้มมันก็จะไม่อร่อยนะคะดูถ้าจะจิ้มนะแต่แต่เนี่ยได้ประมาณหนึ่งเท่านะ ถ้าประมาณครึ่งชิ้นเนี่ยสี่เท่าแต่ถ้าชุ่มโชคมีแบบน้ำจิ้มย้อยลงมาด้วยเนี่ยสิบเท่าคูณไปเลยและน้ำจิ้มถ้วยเนี้ยเราเขาใส่อะไรมาเยอะมากเลยเกลือก็มีน้ำปลาก็มีชูรสก็มานะคะได้โซเดียมมาหลายทางเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของอาหารที่จะให้เห็นว่าการปรุงแบบไหนการแปรรูปแบบไหนที่ทำให้ได้รับโซเดียมเยอะเนื้อหมูนะเนื้อหมูดิบๆขีดหนึ่งนะเขามีโซเดียมในตัวของเขาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะหกสิบสองแต่ถ้าเราไปปรุงสุกไม่ว่าจะคลุกเครื่องปรุงนิดหน่อยหรือว่าคลุกเยอะก็แล้วแต่แล้วไปปิ้งไปย่างไปทอดเราจะได้รับโซเดียม สายข้างบนเนี้ยประมาณสองเด้งก็คือโซเดียมที่เพิ่มสองเด้งคือเครื่องปรุงที่เราใส่ถ้าเราใส่เครื่องปรุงเยอะเราก็จะได้รับโซเดียมเยอะพอปิ้งย่างทอดเสร็จแล้วจะให้อร่อยมันก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มใช่ไหมคะก็จะได้โซเดียมมาจากน้ำจิ้มอีกแต่ในทางกลับกันถ้าเอาหมูนี้นะมาแปรรูปเป็นไส้กรอกหน้าตาไม่เหลือความเป็นหมูให้เราเห็นเลยนะคะอันนี้คืออาหารแปรรูปแล้วนะคะพอเป็นอาหารแปรรูปปุ๊บเขาจะได้โซเดียมมาจากอะไรบ้างอันแรกเลยรสผงปรุงรสแต่ละสีรสชาติเขาจะแตกต่างกัน เอาละผงปรุงรสละอันที่สองสารกันบูดถ้าไม่ใส่ไส้กรอกจะขายได้ไม่นานนะคะอันต่อมาก็คือตัวที่ทำให้เนื้อไส้กรอกสัมผัสอร่อยข้างนอกกรุบๆข้างในนุ่มๆละมุนลิ้นเนี่ยแหละค่ะพอมาแปรรูปจากหมูมาแปรเป็นไส้กรอกเราได้รับโซเดียมอย่างน้อยสามเด้งอย่างน้อยนะคะพอมาปรุงสุกปุ๊บจะกินให้อร่อยมันก็ต้องจิ้มไปอีกอะนะคะเราก็จะได้รับโซเดียมเพิ่มมาอีกหนึ่งเด้งนะคะจะเห็นได้ว่าการปรุงอาหารให้คงเหลือสภาพธรรมชาติให้มากที่สุดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้รับโซเดียมน้อยแต่ถ้าเรากินอาหารที่เป็นแปรรูปไม่เห็นสภาพเดิมของสิ่งนั้นเลยคือไม่รู้เลยว่าอันนี้เป็นหมูหรือเป็นอะไรเป็นส่วนไหนของหมูตรงนี้เราจะได้รับโซเดียม ในปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะถ้าเรากินแบบนี้ประจำนะ ก็จะได้รับโซเดียมเยอะแต่ไม่ใช่ไม่กินเลยนะกินได้พอ ให้แบบชุ่มชื่นหัวใจไปกับลูกกับหลานเนาะคุณยายขากินไส้กรอกกับหนูหน่อยค่ะไม่กินก็ไม่ได้ใช่ไหมหลานตักให้นะคะกินได้แต่อย่ากินบ่อยถ้าเลือกได้พยายามเลือกฝั่งข้างบนดีกว่าเนาะ อ่าต่อมา เค้กกล้วยหอมนะคะก่อนจะมาเป็นเค้กกล้วยหอมเนี่ยกล้วยหนึ่งลูกนะเขามีโซเดียมอยู่ประมาณหนึ่งมิลลิกรัมพอมาแปลงเป็นเค้กกล้วยหอมปุ๊บเขาจะได้รับโซเดียมจากอะไรบ้าง อันแรกเลยผงฟูถ้าไม่ใส่เนื้อเค้กจะไม่ละมุนจะแข็งแข็งกระด้างกระด้างสารกันบูดถ้าไม่ใส่ มันจะทำให้เค้กกล้วยหอมขายได้ไม่นานและนอกจากนั้นนะคะ ขนมเหล่านี้เขาจะมีการใส่บางทีบางเจ้าใส่น้ำตาลเพิ่มด้วยนะคะเราก็จะได้น้ำตาลเกินและมีการใส่เนยด้วยนะคะจะทำให้ขนมแบบอร่อยละมุนลิ้นหอมแต่เนยที่เขาใส่เนี่ยด้วยความที่ เออมันราคาไม่แพงมากเขาจะใช้เป็นเนยเทียม เนยเทียมคือไขมันทรานที่อันตรายกับร่างกายน้อยมากที่เขาจะใช้เนยแท้เพราะเนยแท้มันแพงต้นทุนเขาจะสูงถ้าใช้เนยแท้เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เนยเทียมนะคะเราก็จะมีโอกาสได้รับทั้งผงฟูสารกันบูดไขมันทรานจากเนยเทียมแล้วก็น้ำตาลที่เพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างโภชนาการฉลากโภชนาการนะคะอันนี้พลิกดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งถ้วยนะอันนี้หนึ่งถ้วยถ้วยกระป๋องขนาดนี้นะคะถ้วยเล็กนะปกติ ปุ๊บไล่มาดูตรงนี้บรรทัดนี้โซเดียม หนึ่งพันแปดร้อย นะหนึ่งถ้วยเคยพลิกกันดูไหมโซเดียม หนึ่งพันแปดร้อย นะคะเราไม่ได้กินแค่ถ้วยเดียวบางทีเรากินเยอะกว่านี้นะคะกินอย่างอื่นไปด้วยเราก็มีโอกาสได้รับโซเดียมแล้วบางทีกินน้ำมันอร่อยซดน้ำหมดถ้วยเลยนะคะไปหมดเลยโซเดียมอยู่ในตัวเราหมดเลย อันต่อมาน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะมีโซเดียม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะบางทีเราใช้น้ำปลาในการปรุงอาหารบางทีไม่ได้ใช้แค่ช้อนเดียวแล้วบนโต๊ะอาหารไทยมีอะไรคะ ถ้วยพริกน้ำปลานะโอ้โหพริกซอยกระเทียมบีบมะนาวนิดนึงข้าวสวยร้อนๆราดไปเนี่ยอร่อยมากเลยหนูก็ยังชอบเลยนะคะแต่พยายามยั้งใจนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวโซเดียมเกินนะคะอ่ะต่อไป ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วขาวที่ว่าไม่เค็มเท่าน้ำปลาแต่เขามีโซเดียมไม่เบาเลยนะ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ต่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวเราก็มาทำอะไรบ้างมาปรุงอาหารนะคะ อ่ะต่อมาเออเราจะเจอบ่อยเลยอาหารพร้อมกินเข้าไปในร้านสะดวกซื้ออยากกินอะไรหยิบปุ๊บให้เขาคิดตังค์แล้วก็อุ่นได้เลยนะคะดูนิดนึง สี่แท่งนี้ดูแท่งริมสุดตัวนี้โซเดียม เกี๊ยวถ้วยนี้นะมีโซเดียม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะทุกถ้วยของยี่ห้อนี้เท่ากันหมดเลย แล้วบางที เอ๊ะเรามาปรุงเพิ่มอีกเงี้ยเติมน้ำขอน้ำปลาขอน้ำปลาซองถึงป้าด้วยขอน้ำส้มด้วยอะไรพวกนี้เราก็ได้รับโซเดียมเข้าไปอีกนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะทีนี้ <coughs> ทีนี้มาดูฉลากโภชนาการอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากเขาจะบอกรายละเอียดของส่วนผสมอาหารแล้วมันยังมีเลขที่ เขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ เอ็น เอส แล้วก็ตามด้วยตัวเลขตัวเลขเหล่านี้นะคะเขาเรียกว่ารหัสวัตถุเจือปนในอาหารเขาใส่ตามเกณฑ์ของอย.นะไม่ได้ใส่เกินเลยอย.กำหนดเท่าไหร่เขาใส่ตามนั้นไม่งั้นเขาจะขายไม่ได้แต่ ตัวเลขต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่ ร่างกายเราคุ้นเคยบางตัวเป็นโซเดียมแฝงรสชาติอาจจะไม่เค็มแต่บางตัวเป็นโซเดียมแฝงเขาใส่เพื่อประโยชน์อะไรไม่ให้มันหืนกันบูดให้คงสภาพไม่มีแก๊ส ต่างๆเหล่านี้นะคะนี่เป็นตัวอย่างของ ไอ เอ็น เอส ถ้าเมื่อไหร่อาหารนั้นมีตัวเลข ไอ เอ็น เอส หลายๆตัวเป็นตับๆเนี้ยแสดงว่าอาหารนั้น ผ่านการแปรรูปขั้นแบบขั้นสูงเลย แทบจะไม่เหลือสภาพเดิมเลย แล้วก็ใส่ตัวเลขพวกนี้เข้าไปเพื่อทำให้ของเขาขายได้นานนะคะ สังเกตดูอาหารอะไรที่อยู่ได้นานๆ ครึ่งปีหนึ่งปีเนี่ยพลิกดูได้เลย ไอ เอ็น เอส จะเยอะมากนะคะนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่าง ขนมปัง ขนมปังแผ่นเคยเห็นเนาะที่เป็นแถวๆแบบนี้นะคะอ่ะมาดูที่ฉลากมันหนึ่งแผ่นนะหนึ่งแผ่นใหญ่มีโซเดียมสองร้อยยี่สิบนะคะ แต่พอมาพลิกดูฉลากเห็นเลข ไอ เอ็น เอส อยู่ประมาณ สามสี่ ตัว ทำไมใส่ ไอ เอ็น เอส น้อย สังเกตไหมขนมปังเหล่านี้อายุจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน อายุมันสั้น อายุมันสั้นเขาก็เลยคือใส่น้อยแล้วอายุมันจะสั้น แต่เมื่อไหร่ที่ใส่พวกนี้เยอะๆเนี่ยอายุยาวเลยหลายเดือนเลยนะคะ อ่าต่อไป อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่านะคะ จะให้ทายอาหารสามอย่างแล้วดูว่าอะไรโซเดียมเยอะสุดนะคะ อันแรกเลย ซุปก้อนหนึ่งก้อนผงชูรสน้ำจิ้มไก่ในสามอย่างนี้อะไรโซเดียมเยอะสุดคะ ซุปก้อนนะเอามาดูเฉลยกันฟึบซุปก้อนหนึ่งก้อนเล็กนะ สองพันหกร้อย บางทีเราไม่ได้ใช้แค่ก้อนเดียว แล้วบางทีเราใช้เราก็ยังมีเติมอะไรเข้าไปอีกด้วยนะคะ เรามีโอกาสได้รับโซเดียมเกิน อ่ะต่อมาสามอันนี้ไข่เค็มผักกาดกระป๋องดอง แล้วก็ปลาสลิดตากแห้งอะไรโซเดียมเยอะสุดคะในสามอย่างนี้ ผักกาดดองนะอ่ะมาดูเฉลยปุ๊บผักกาดดอง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ทำไมผักกาดดองกระป๋องโซเดียมเยอะสุดคะ รสชาติเป็นไงคะ เออรสชาติเค็มออกเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วมันใส่ในกระป๋องเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เอาอาหารธรรมชาติไปใส่ในกระป๋องมันต้องใส่สารกันบูดกันหืนด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะขายได้ไม่นาน อันต่อมา อ่ะสามน้ำจิ้มนี้ น้ำจิ้มสุกี้น้ำพริกกะปิซอสมะเขือเทศอะไรโซเดียมเยอะสุดคะ กะปิเนาะ อ่ะมาดูเฉลยอ่ะกะปิเยอะสุดทำไมน้ำพริกกะปิโซเดียมเยอะสุดคะ อ่าหนึ่งรสชาติมันเค็ม ตัวกะปิเขาโซเดียมเยอะอยู่แล้ว พอเอามาปรุงปุ๊บ ทำน้ำพริกปุ๊บ มันจะให้อร่อยมันก็ต้องใส่ชูรสเนาะถ้าไม่ใส่ชูรสก็ไม่อร่อยนะคะ <laughs> เราก็ได้รับโซเดียมเพิ่มไปจากชูรสอีก อ่าต่อมาสามเมนูนี้ท่านใดยังไม่ทานข้าวมาบ้างนะคะ ใหญ่โฟใหญ่ผัดซีอิ๊วสุกี้น้ำสามเมนูนี้อันไหนโซเดียมเยอะสุดคะ อ่ามาดูเฉลยกันดีกว่า ฟึบ เยอะทั้งหมดเลยพัน up ทั้งหมดเลยแต่หนักไปทางสุกี้นะทำไมสุกี้น้ำโซเดียมเยอะ น้ำจิ้มเก่งมากเลยค่ะ ทุกจานเนี่ยนะปรุงมาระดับหนึ่งแล้วเขาจะมีโซเดียมเยอะแต่สุกี้น้ำตัวที่ทำให้อร่อยเขาคือน้ำจิ้มแล้วน้ำจิ้มดันเป็นตัวที่ทำให้โซเดียมเยอะถ้าใส่น้ำจิ้มเยอะก็จะได้รับโซเดียมเยอะถ้าไม่ใส่เลยมันก็ไม่อร่อยนะ อ่ะสามเมนูนี้ส้มตำไทยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็โจ๊กกึ่งสำเร็จรูปที่เป็นกระป๋องกระป๋องเป็นเกล็ดๆแล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะสามอันนี้อะไรโซเดียมเยอะสุดคะ บะหมี่นะอ่ะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันฟึบ อ่าบะหมี่ก็ไม่เบานะคะเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต่โจ๊กสำเร็จรูปเยอะกว่าทำไมโจ๊กสำเร็จรูปเยอะกว่าเคยเห็นไหมเราเปิดกระป๋องนะข้าวมันจะไม่ได้เม็ดข้าวเลยนะมันจะเป็นเกล็ดๆนะคะเป็นเกล็ดๆแบนๆถูกรีดเป็นเกล็ดๆแล้วมันจะมีผงโรยด้วยนะคะตัวนั้นแหละค่ะที่ทำให้โซเดียมเพิ่มเพราะมันเป็นเครื่องปรุงและข้าวจากเม็ดเม็ดรีดมาจนแบนแปรสภาพไม่เหลือข้าวเลยอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่แปรสภาพจากธรรมชาติจนไม่เหลือร่องรอยเดิมนะอาหารแปรรูปขั้นสุดซึ่งจะมีโซเดียมเยอะมากนะคะถ้าเราจะกินนะสู้เราไปกินโจ๊กที่แบบเขาขายหรือต้มเองดีกว่าเราสามารถเลือกได้ขอไข่สองฟองไม่เอาตับไม่เอาผักโรยแต่เนี่ยทุกกระป๋องเปิดมาเหมือนกันหมดเลยนะคะนะ อ่าทีนี้ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะคะ การที่เราจะกินอาหารในชีวิตประจำวันเนาะมันเป็นเรื่องยากที่เราจะ เอ่อหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการให้ชีวิตเรา balance พยายามเลือกกินอาหารที่เป็นธรรมชาติให้มากที่สุดอาหารแปรรูปต่างๆอาหารที่มีการปรุงกินให้น้อยลงนะคะกินธรรมชาติให้เยอะแล้วกินอาหารแปรรูปให้น้อยลงนะคะหรือให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วถ้าเรากินอาหารหลายมื้อนะวันสองมื้อหรือสามมื้อแล้วแต่ถ้ารู้สึกว่ามื้อแรกเรากินอาหารที่มีโซเดียมเยอะแล้วมื้อถัดๆไปเราเบาคนนิดนึงเรากินอาหารที่มันโซเดียมน้อยลงไม่ใช่สามมื้อจัดอาหารที่เป็นอาหารแปรรูปอาหารที่มีโซเดียมเยอะทั้งสามมื้อเลยไตเราจะโหลดทำงานหนักเกินไปนะคะเนี่ยง่ายๆแค่นี้เองพยายามกินอาหารธรรมชาติให้มากที่สุด balance อาหารอย่ากินโซเดียมหนักทั้งสามมื้อนะคะจะประมาณนี้นะคะโอเคนั้นหนูขออนุญาตจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ